เรื่องนกน้อยจอมเจ้าเล่ห์และจระเข้จอมโง่ กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านริมคลองแห่งหนึ่ง มีนกน้อยเจ้าเล่ห์อาศัยอยู่ วันหนึ่งมีกวางได้นำข่าวมาบอกสัตว์หลายๆตัวว่า เจ้าข้าเอ๋ย ท่านราชสีห์มีจดหมายบอกมาว่า หากผู้ใดพบจระเข้แล้วนำมาบอกราชสีห์ สัตว์ตนนั้นจะได้รางวัลอย่างงาม สัตว์ทุกตัวต่างตื่นเต้นและตามล่าจระเข้ แต่แล้ววันหนึ่งมีจระเข้ขี้เกียจตัวหนึ่งลอยน้ำมาติดอยู่ข้างหมู่บ้านริมคลองแห่งนี้ มันได้ขึ้นฝั่งมานอนอาบแดดและได้เจอกับนกน้อยจอมเจ้าเล่ห์ จระเข้จึงทักทายนกตัวนั้นว่า สวัสดีเจ้านกน้อย ที่หมู่บ้านนี้มีของอร่อยหรือไม่ นกจึงทักทายกลับไปว่า สวัสดี ที่นี่ล้วนมีของอร่อยมากมาย ในหัวนกน้อยเริ่มนึกถึงรางวัลที่ราชสีห์บอกมา และได้เริ่มคิดถึงแผนการที่จะพาจระเข้ไปหาราชสีห์ นกน้อยจึงเสริมต่อไปอีกว่า ตามข้ามาสิ ข้าจะพาเจ้าไปหาของอร่อย จระเข้ได้ยินดังนั้นจึงรีบตามนกน้อยไป และเริ่มนึกถึงของกินมากมายจนลืมสังเกตสิ่งรอบตัว นกน้อยจึงบินพาจระเข้ลัดเลาะไปทางป่า เพื่อไปเจอราชสีห์ พอเข้ามาในหมู่บ้าน สัตว์ทุกตัวต่างจ้องมองจระเข้ นกน้อยจึงบอกจระเข้ว่า อย่าได้กลัว พวกเขาล้วนมองเจ้าด้วยความยินดี จระเข้ได้ยินดังนั้นจึงหัวเราะและไม่ได้สังเกตรอบข้างเลย นกน้อยจึงพาจระเข้ไปหาราชสีห์ได้สำเร็จ สัตว์ทุกตัวเริ่มล้อมรอบจระเข้ไว้ ราชสีห์ที่เห็นจระเข้จึงพูดขึ้นมาว่า ในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้า เหล่าพี่น้องทั้งหลาย หากฆ่าจระเข้ตัวนี้ได้ ข้าจะตบรางวัลให้อย่างงาม สัตว์ทุกตัวที่ได้ยินก็วิ่งกรูกันเข้าไปทำร้ายจระเข้ แม้จระเข้จะยังมึนและไม่รับรู้อะไรก็โดนทำร้ายจนตาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรมีไหวพริบและสังเกตสิ่งรอบตัวเสมอ ขอบคุณค่ะ